สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ในกิจกรรมการเรียนการสอนออนไลน์ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เราก็ยังอยู่ในเรื่องของการหารนะคะ วิธีการหารยาว วันนี้นะคะเราก็จะมาดูการหารที่มีตัวตั้ง4หลัก และตัวหารจำนวน1หลักนะคะ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ ครูผู้สอนครู Manasikan Suttaluang เราไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ การหารที่มีตัวตั้งจำนวน4หลัก และตัวหารจำนวน1หลัก ดูนะคะ โจทย์ปัญหา ฟาร์มแห่งหนึ่งเก็บไข่ไก่ได้วันละ 1,536 ฟอง ต้องการแบ่งให้ร้านขายไข่ไก่3ร้าน ให้ได้ไข่ไก่ร้านละเท่าๆกัน แต่ละร้านจะได้ไข่ไก่กี่ฟอง เมื่อโจทย์ถามมาแบบนี้นะคะจะแบ่งไข่ไก่ร้านละเท่าๆกันนะคะเราก็จะทำ ด้วยวิธีการหารนะคะ ก็จะเขียนในรูปของประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้นะคะ นักเรียนก็เอา 1,536 เป็นตัวตั้งนะคะ แล้วก็หารด้วย 3 นะคะ นี่คือประโยคสัญลักษณ์ จากนั้นมาดูต่อนะคะ 1,536 ตรงนี้จะเป็นตัวตั้ง ตามด้วยเครื่องหมายหารนะคะ แล้วก็ 3 ก็จะเป็นตัวหาร พอเราได้ประโยคสัญลักษณ์เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาทำวิธีการหารยาวนะคะ วิธีการหารยาวก็จะคล้ายๆกับ คลิปก่อนหน้านี้เนาะ แต่ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นตัวตั้งจำนวน3หลักนะคะ แต่ว่าคลิปนี้ก็จะเป็นตัวตั้งจำนวน4หลักเพิ่มขึ้นมานะคะ ความยากก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะคะ มาดูนะคะวิธีการหารยาวนักเรียนก็ยกประโยคสัญลักษณ์มาเนาะ 1,536 หารด้วย3นะคะ จากนั้นเรามาตั้งหารยาวค่ะ อันนี้ก็ใส่เครื่องหมายหารยาวเนาะ ตัวตั้งจะอยู่ด้านในนะคะ ตัวตั้งคือ 1,536 ตามด้วยตัวหารอยู่ด้านนอก แล้วเราก็จะทำการหารนะคะนักเรียน ตัวหารคือ3ใช่ไหมคะ นักเรียนก็ไปดูสูตรคูณแม่3 3คูณอะไรจะได้1มีไหม3คูณ1มันได้3แล้วใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลื่อนมาอีก1หลักเนาะก็เป็น15 3อะไรจะได้15 3คูณอะไรจะได้15ท่องสูตรคูณแม่3ค่ะ3 1 3 3 2 6 3 3 9 3 4 12 3 5 15ใช่ไหมคะนักเรียนก็ใส่5 5จะต้องอยู่ตรงหลักเลขนี้นะคะ จะต้องอยู่ตรงเลข5นี้นะคะ3คูณ5ได้15เห็นไหมคะ จากนั้นนักเรียนก็เอา15กับ15ตัวนี้มาลบกัน พอลบกันแล้วได้0จะใส่0หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ จากนั้นดึง เลข3ตัวนี้ลงมานะคะ ดึง3ลงมา ดูต่อค่ะ3คูณอะไรจะได้3ก็3 1 3ใช่ไหมคะ3คูณ1ได้3 ลบกันค่ะทีนี้ลบกันเหลือ0ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ทีนี้เหลือเลขอะไรคะตอนนี้เหลือเลข6ใช่ไหมคะนักเรียนก็ดึงเลข6ลงมานักเรียนพยายามเขียนตัวเลขให้มันตรงหลักนะคะไปดูต่อค่ะ3คูณอะไรจะได้6 3 1 3 3 2เห็นไหมคะจะได้2 3คูณ2ได้6จากนั้นใส่6เอา6ลบ6เหลือ0นะคะคำตอบของข้อนี้นะคะก็คือ512คำตอบจะอยู่ด้านบน วิธีการตรวจสอบคำตอบนะคะเราก็จะเอาผลหารคูณกับตัวหารนะคะก็จะได้เท่ากับตัวตั้ง ผลหารก็ได้512คูณด้วยตัวหารคือ3นะคะก็จะได้คำตอบ เท่ากับตัวตั้งตัวตั้งก็คือ 1,536 ถ้าเราตรวจสอบคำตอบแล้วนะคะได้คำตอบตรงกับตัวตั้งแสดงว่าข้อนี้เราหา ผลลัพธ์ได้ถูกต้องนะคะ ในข้อนี้นะคะแต่ละร้านก็จะได้ไข่ไก่นะคะร้านละ512ฟองนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างซึ่งมีอยู่ในหนังสือนะคะนักเรียนสามารถดูในหนังสือ ประกอบไปด้วยได้เลยนะคะในขณะที่ครูอธิบายเนาะในหน้า120นะคะจากนั้นครูก็จะให้นักเรียนนะคะ ทำแบบฝึกนะคะ จงหาผลหารโดยวิธีหารยาวและตรวจสอบคำตอบนะคะให้หาวิธีการหารยาวแล้วก็ตรวจสอบคำตอบนะคะทำเหมือนกับครั้งที่แล้วก่อนหน้านี้นะคะที่นักเรียนได้ทำเนาะ ครูจะให้นักเรียนทำ5ข้อนะคะ นักเรียนให้ทำอยู่5ข้อ นักเรียนสามารถดูโจทย์ได้นะคะในหน้าที่121ครูให้นักเรียนทำข้อ1ถึงข้อ5แค่นั้นนะคะในหนังสือจะมีทั้งหมด10ข้อนะคะแต่ครูให้ทำแค่5ข้อนักเรียนก็ หาผลหารเนาะโดยวิธีการหารยาวมานะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะคะสวัสดีค่ะ